อยากรู้ค่ะ
เอ้ย
ไม่บอก
โอ้ยของการโคตรสว่าง
แต่ละคน
ลุงดิฟเลยนะ
เอ๊ะอยู่เมื่อไหร่ล่ะ อะไรนะ
บรรยากาศตอนนี้นะคะหนาแน่นไปด้วยผู้คนค่ะ
รักพี่เจมส์
พี่หันมางี้มั่งรักพี่กิต
เฮ้ย เฮ้ยคนน่ากลัว
เดี๋ยวคุยกัน
เฮ้ยเฮียถ่ายรูปเอ้ยถ่ายอัดวิดีโอ
เฮ้ยอ่านมันมืดอ่ะเฮ้ยการเปิดแฟลช
เดี๋ยวกูจะไปนะพี่อีกรอบนึงเดี๋ยววันสองวันเนี้ย
ให้พี่เจมส์บอกความรู้สึก
เออการเป็นแสงนะ
ไปลุยอีกรอบนึง
พี่ฉันไม่ไหวแล้วหน้าตา
เฮ้ยการใกล้ๆหน่อยการใกล้หน่อย
แค่เนี้ย
เออต่อหน้าเบิ้ม
I love you.
เฮ้ย
I know you want me.
แรงมากแรงมาก
โอ้ยลุงดิฟมันว่ะ
ลุงรู้จักอันนั้นเปล่า
ฟรี
อิมพร10อ่ะ งงเลยดิ
การขอแสงหน่อยขอแสงที่หน้าเบิ้มหน่อย
ไอ
หลายคนใช่ไหมเดี๋ยวช่วยเข็นรถนะการหมด
พี่เจมส์
การหมด
พี่เจมส์เขาชอบคนโง่อะ ใส่เขาแทน
อย่าพึ่งลุงบอกว่าการ์ดหมดเดี๋ยวเข็นแล้วนาน
อ้าวลุงอ้าว
แน่มึง
ดำเลยทีนี้
ไม่ว่าจะเป็นยังไง จะดูแลพี่เจมส์เอง I love you
การขอแสงมาข้างหลังหน่อย
โอ้ยยังไม่ข้ามสะพานเลย
โคตร อึดอัดมาก
ตอนสนุกนะเว้ยคุณสบาย
บรรยากาศ คับคั่งและหนาแน่น
หน้าโรงเรียนนะคะ
ตลาดเลยค่ะ
อันนี้
ได้ค่ะ
ตามบายชิวๆค่ะ
มืดเลย
รู้สึกยังไงบ้างคะผ่านมา
แล้วจะไปจอดเลย
ว่าเหมือนจะเป็นมะเร็งเต้านม
ขากลับไปกลับเองครับ
ได้ ทิ่มมากทิ่มแทงมาก
แต่เนี่ยเหรอ
แต่
ไม่ได้ไงวะ
เบียดเสียดกลัวจะเป็นมะเร็ง
ยาทับปากไง
ตาก็จะบอดแล้วค่ะ
เขารู้จะแทงหลัง
ใช่รอดาว
เขาด่าตรง
ไม่ได้หลอก
เขานี่จะทะลุไป กระแทกหลังลุง
ๆ
โอ้ยเด็บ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 
ดิฟดิฟดิฟโคตรดิฟอ่ะลุงมันโอ้ยเดี๋ยวได้บัว มันอ่ะไปไหนยอดเลย
โอ้ย
อุ้ยมันมาก
การดิฟทำให้เรานั่งสบายขึ้น
เปล่าค่ะ
มึงคิดถึงตอน มันคว่
แวะเติมตรงกลาง
ตอนนี้นะคะกำลังแวะเติมน้ำมันอยู่ น้ำมันใจ ก่อนนี้ก็มัน
เอาพี่ชันแบนแล้วเหรอ
ไม่ไหวอ่ะ
ตลอด 50 ปีผ่านมา ตั้งแต่ จะอยู่ท้องพ่อท้องแม่เอ้ยท้องแม่
อุ้ยแม่โทรมา
โอ้ยแม่โอ้
ฮัลโหล
กำลังบอกความรู้สึกพี่เจมส์เลยบอกนี่เรากำลังมาดี
เนี่ยนั่งรถแท็กซี่อยู่
เหลืออีกตัวนึงเหลืออีกตัวนึง
โอ้ยเต็มรถอ่ะ9 คนอ่ะ8-9 คน
นี่นะหมด
ตรงไหนมีอีกอะ
ก็ลงนั่งเรียนแล้วเดี๋ยวกลับพร้อมเพื่อนเพราะว่าเพื่อนเขาบ้านเขาอยู่ทาง
ปล่อยหนู
ทางเดียวกัน
เราแล้วอะ
พ่อแม่คิดถึง
ใช่พี่เพื่อนมารับ
บอกกลับขับเร็วๆบอก
ใช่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 
ลุงก็ทำไง
หวัดเสียว
ไม่เป็นไร
เนี่ยยังอีกแป๊บ
ลุงก็ทำให้เสียว
อีกแป๊บนึงอ่ะ เออแค่นี้ก่อนนะอ่ะ
ไปเมื่อไหร่หมดเรียกขึ้นหลังคาเลยไหม
ว่าจะรับแต่ละคน
โอ้ย
พอเลยไม่มีอารมณ์แล้ว
ทำไมไม่มีอารมณ์ล่ะ
ตั้งแต่เมื่อกี้
เหมือนเราเล่นแต่ช็อกอะไรกันอยู่เลยทำไมต้องส่องสว่างขนาดนั้น
ทำเป็นกลัวเลย
เอาละ ตอนนี้ The Shock The Shock กำลัง
เบิ้มกับเฮ้ยเข้าซอยไงเนี่ย
ซูมไปที่นางเอก
นางเอกของเรื่อง
ว้ายน่ากลัวว่ะ
ตอนนี้เรากำลังมา drift กันที่กระทุ่มแบนนะคะ
ทุ่มแบนดี
มันสนุกมาก
เหมือนโตเกียว drift หรือเปล่าหรอ
อะไรนะคะ
โตเกียวดิฟ
กระจุ่มแบน
คล้ายๆค่ะแต่นี้กระทุ่มแบน drift ค่ะก็สนุกเหมือนกัน
กระทุ่มแบน
ไม่ต้อง import ค่ะ
หน้าตานี่ดีมากนี่ดอก